กับกูด่วนเลย อย่าเดี๋ยวไม่เกิด
แทงอย่าเพิ่งแทงเยี่ยนี่ ห่วยอะไรของมึง
อะไรนี่จอบนพญาเต่างอยจอล่างสุกรโลกันนี่คืออะไรอะครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
แล้วกูตายเฮีย
อะไรคำนั้นกูต้องพูด
ฮะ หาแก้มีดหนึ่งหนึ่งครับ ฮะ
ได้ทุกที่ครับ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
แฟมมันยังติดคิวอยู่ปะวะ แฟมหลักอะ
ไอ้เฮีย
ว่าจะเข้าสักหน่อย ไม่เข้าอะ ขี้เกียจ ที่นั่นมีแต่คนหลายใจรักใครหลายคน อยู่ 1.0 ดีกว่า ไม่มีคนหลายใจ เพราะไม่มีใครคุยกับกูเลย
กินไหมครับคุณดู บอกกินเถอะ ไอยกบอกมันคิดถึงหมอเนี่ย หมอเข้าเมืองไปหามันไหมผมจะไปด้วย ผมไปดู
ข้าวบุฟเฟ่มื้อใหญ่วะ
เขาดูเขาอยากไปดูหมอบ้างบวกหนึ่ง หมอก็จันเสียบเอ้ยไม่ใช่อาจารย์ยก
พี่ไปหอมเลยไปหอม
เนี่ยหมอมีบวกหนึ่งเต็มเลยเนี่ย อายกมันก็ยังอยู่ เดี๋ยวผมไปดูด้วยผมขอไปดูด้วยได้ไหม ยกเซอร์ พี่ยกเซอร์
หมอไหนวะ ไม่ไปดูหมอไหนวะ
นะตอนเข้ามาใน All Star Arena แต่ว่าพอเห็นแชทน่ารักนี้ก็เอ้ยรู้สึกน่ารักนะแชทขอบคุณมากๆนะครับผมที่ต้อนรับผมดีๆมากวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
วันนี้ยังพอว่า
<laughs>
วันนี้ยังพอว่าถูกต้องครับ
พรุ่งนี้เลยแหละ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันนี้ตอน 2 ทุ่มนี่แหละ
อ่า
ของแท้แท้ว้าวเลยแหละ
มึงของจริงกูของแท้
พวกรถพอแล้วไหมพี่
ปกติผมพากย์ GTA ไหมจริงๆผมพากย์ GTA เป็นหลักด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็รับงานหลายที่เหมือนกันนะครับ
หลายที่จริงๆครับสำหรับน้องบอสเนาะ
จริงๆก็นั่นแหละก็อีสปอร์ต วอซิตี้ครับไปติดตามกันได้เนาะครับ แต่ต้องปล่อยปีศาจไอ้เนี่ยถ้าปล่อยปีศาจมาแชทเรา 1,500 คนก็ช่วยกันดูด้วยนะ เข้าใจไหม1,500 คนอ่ะ
มันไม่ใช่แค่1,500ดิตอนนั้นอ่ะ
ไม่อย่างน้อยมีคนห้ามหน่อยไงพี่เอออย่างน้อย
มันมีคนห้ามจริงๆบอสมันมีคนห้ามตลอดแต่มันเอาไม่อยู่จริง
มันเอาไม่อยู่มันรุนแรงนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการกับพี่บ่าวเองนะครับ
ลองดูครับน้องชายลองมาสัมผัสดูว่า เองจะต้องบอกว่าพี่ว่าวแชท emoticon หน่อย
ใช่ต้องเปิดเลยอ่ะไม่เปิดไม่ได้อ่ะโอ้โหขนาดแบบว่า
พาหนะของตัวเอง
ให้ว่าอังกอร์เมื่อปีศาจลายกายล่าง
ลงมาชิดตัวฉัน
เพลงนี้เพลงอะไรนะพอดีว่าปู่เล่าให้ฟังจำไม่ได้
โอ้โหผู้แก่เลยเนาะอันนี้
อ่ะ
เวนั้นป่า
ขนาดแบบว่าให้เขาติดตามไว้ตั้งแต่ประมาณ1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาถึงจะสามารถพิมพ์ได้ ยังมีอมองอัดมาให้เห็น
โอ้โห
เป็นแท่งเป็นลำอ่ะ นะครับ เอาลองพี่โกพอรู้ไหมทัวร์มีทัวร์แล้วบ้าง
ตอนนี้เหรอ
โอ้โหเดี๋ยวทัวร์ลงนะตัวนี้เดี๋ยวทัวร์ลงนะพี่โกเอาดี
เราแค่บอกชื่อทัวร์
เราบอกชื่อทัวร์
ทัวร์ลุงลีเอาอันดับแรกมาทัวร์ลุงลีมาทัวร์ลุงแม็ก
ทัวร์ลุงแม็กทัวร์โอเค
ทัวร์โอเคทัวร์บางบอลทัวร์เฮดทัวร์เฮดทัวร์รีซอร์โอ้โห
คือแค่ค่าทัวร์เนี่ยก็รวมๆกันไปนี่ก็ 4-5 หมื่น
หลายหมื่นก็หลายหมื่นแล้วเหมือนกันครับตรงนี้โอ้โห
เพราะงั้นเราต้องบอกว่านั่นแหละทุกคนเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าคนรู้แล้วก็ทำตัวให้น่ารักนะครับผมทุกคนจะได้มอง
พรุ่งนี้
FiveM ที่ดีขึ้นนะครับพรุ่งนี้ FiveM
ถ้าไม่ stream จะเป็นไรไหม ไม่ ก็คงไม่อะ พอขี้เกียจแม่งมานั่งฟังไงเหี้ยบอกเล่นพลาดนู่นนี่นั่นไง แม่งบอกโดนดึงด่าแน่
ชินนี่มีด้วยเหรอครับคุณดู
มันน่าจะเขาน่าจะสร้างกันเองครับ
ผมว่าโทรชิ้นไม่น่ามาจากใครครับน่าจะแค่มาด่าพี่ว่าวอย่างเดียวนะครับไม่น่ามี
บางที
ต้องบอกไม่ต้องบอกว่าทัวร์ลูกชิ้นไม่ทัวร์ลูกชิ้นเขาไม่ได้มาด่าใครนะเพราะมันไม่ได้มีคำหยาบเลยนะทัวร์ลูกชิ้น
อะไรอยากให้มา W in the chat bro come on chat W in the chat W in the chat
ตอนนี้ทุกคนนั้นระหว่างรอจบยังไงก็อยากให้ทุกคนคือที่อยู่ในงานนี้ไม่ได้มีแค่ผมพี่โกพี่ว่าวเนาะยังมีทีมงานข้างหลังบ้านอีกเยอะเลยนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยทุกคนให้กำลังใจทีมงานหลังบ้านด้วยนะเพราะว่างานนี้จะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีทีมงานหลังบ้านทุกคนนะครับแล้วตอนผมไปคุยเนี่ยทีมงานหลังบ้านทุกคนน่ารักมากๆแบบชวนผมมาแบบว่าไม่ได้ให้อะไรแต่ผมก็ยังผมไม่เห็นว่าแกน่ารักมากก็เลยมาพากแบบฟรีเลยวันนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยนะครับผมก็เพราะว่าทีมงานหลังบ้านทุกคนต้อนรับผมดีแล้วก็น่ารักแล้ววันนี้เจอแชทอย่างเงี้ยก็ยิ่งอยากพากเข้าไปอีกขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ต้องครับต้องพูดอย่างนี้นะว่าอย่างที่บอกครับว่ารายการดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราขาดโปรโมเตอร์ดีๆอย่างต้องพูดอย่างนี้นะขอบคุณพี่มรีสวยมากนะครับหรือว่าพี่ตาเนี่ยนะครับแล้วก็พี่คิงโซเยอร์นะครับหรือว่าคิงโซเยอร์เนี่ยครับถูกต้องครับแล้วก็อย่างที่บอกครับนอกจากโปรโมเตอร์แล้ว ผู้เล่นในเมืองทุกคนก็สำคัญครับไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าผู้เล่นในเมืองต่างๆ ที่อยู่ในเมืองต่างๆ เช่นลัคกี้ ATK Summer Diamond Head หรืออย่างไรครับ XD Downtown เนาะไลลักสตาร์ทาว SMD สตาร์ทาวมีอะไรครับ มีเบอร์ลินโลเพ มีเบคอน มีอะไรอีกที่ไม่ได้พูดไหมเมื่อกี้
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
โกคิม
สกอร์อย่างไม่เป็นทางการเดี๋ยวเสียไม่ได้เดี๋ยวขยับเข้ามานิดนึงครับ
จบนี่อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าไปลงดันต่อนะ
สกอร์รวมนะครับเสียไม่ได้นะ
รันคือ
นะครับแต่เดี๋ยวขอเรียนถามนิดนึงคือก่อนรีเนี่ยมันจะมีเคสอย่างที่ไม่เป็นทางการ คนแรกก่อนคุณดำครับอยู่ไหมครับ
นี่ดิมายืนนี่ดิมายืนนี่มายืนมายืนนี่
ฮัลโหลครับอยู่ครับ
ดำดำอยู่เสียไม่ได้เนาะ
ผมรับไม่ได้ไม่มีทัวร์ลงมาตูมดีแล้วครับ
ปกติหรือว่า
ไม่อยากให้มี
เรากลับเข้ามาแล้วโดนเช็ค
ผม cast ครับผม cast
โอเคแชร์ cast อันนี้ตัดทิ้งนะครับสกอร์ ตัดทิ้งนะครับเสียไม่ได้คุณดำตัดทิ้งไปหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ยกนะครับ คนที่สองคุณโจ๊กครับ
โจ๊ก
คุณโจ๊กอยู่ไหมเอ่ยโจ๊กเบคอนใช่ไหม
ว่าไงครับ
คุณโจ๊กจากกรณีไหนนะครับ
cast ครับ
cast โอเคยกครับ1และ2ยกคนที่3คุณโนลินครับ
พี่โนก็ cast แต่ไม่อยู่
โน cast ครับพี่โน cast
โอเคยก3แล้วนะครับ คนที่4คุณแจ็คครับ
cast ครับ cast ครับ
จากไหนครับ เสียไม่ได้เนาะเบคอนโอเคคุณแจ็คยกครับ คุณดากอนครับ
ยกครับยกหมดเลยครับตอนนี้กลายเป็น0-0นะครับเดี๋ยวต้องมี sudden death นะครับผมไปเล่นกันใหม่
อยู่พี่ก้อนน่าจะ cast พี่ก้อน cast พี่ก้อน cast
โอเค cast ยกนะครับ
พี่ตุ่นก็ cast
คนที่6คุณหมูตุ๋น
cast
cast ครับ
คุณหมูตุ๋น cast เบคอนยกครับแล้วก็คุณป๊อปอาย
ไม่เหลือเลยครับตอนนี้เคสไม่เหลือเลยครับ
คุณป๊อปอายอยู่แก๊งไหนครับเสียไม่ได้
เบคอนครับเบคอน
เบคอนอันนี้ cast เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยกเลยครับและอีกหนึ่งคนอันนี้พอดีพี่เช็คมาทางหลังบ้านด้วยคุณชื่อ SMXRF คือใครครับจากสตาร์หรือว่าเปลี่ยนแช็คลืมเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าใช่ไหมเราปะสเมิร์ฟใช่ไหมคือชื่อที่มันขึ้นในระบบมันน่าจะเป็น SMXRF
สเมิร์ฟ
สเมิร์ฟไหม
ก็สเมิร์ฟมา
อย่างนั้นพี่ประสานหลังบ้านสักครู่นะไอ้หลังบ้านที่ลงชื่อพี่ไอ้แบร์อยู่ไหมตามแบร์ให้หน่อย
พี่ตอดเอามือลงหน่อยพี่
แบร์
เหมือนเขารอดฟรีนะถ้าสมมติว่าเขาทำ cast อะเหมือนเขารอดฟรีเลยนะเพราะว่าเขาก็บอกว่า cast แล้วเหมือนเราเขาก็ไปออกจุดแล้วเขาให้เพื่อนมารับแบบรอดฟรีอะ
ไม่ได้เซตสองนะ
อันนี้เหมือนเป็นช่องโหว่
ยกครับยกหมดเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวสกอร์ทางการนะครับออกมาแล้วนะครับผม นะครับทางตอนนี้ทาง Bcon เท่ากับว่าไม่โดนเอ๋อเลยนะครับเป็น0เคส SMD ก็ไม่เอ๋อเลยนะครับเป็น0เคสแต่ถ้า SMD หลุดบับเฮ้ย หลุดเอ้ยหลุดบัฟ อีดอกนะครับติดลบ5เคสทำให้ Bcon เข้ารอบนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เราเอ๋อเนาะใช่ไหม
ผมไม่เอ๋อเลยนะครับ
ไม่เอ๋อเหรอหลังบ้าน เขาไม่ได้เอ๋อนะ
มีแดมป่ะของเราตอนแรกอะที่เอ๋
ยกไปแล้วพี่คุยแล้ว
ตอนเป็นดินน้ำมันอะ
ยกไปแล้วพี่ยกไปแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ งั้นยกใช่ไหมคุณเสมอ
อะไรล่ะครับ
อ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่
แดมมันเป็นตัวหลุด
ถึงแดงครับหมายถึงแดง
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่โหลดเกมมาดีกว่าตรงนี้ ฟังในเสียงก่อนได้ปะเดี๋ยวพี่โหลดเกมก่อน พี่ยังไม่โหลดเกมไม่ซื้อเกมเลยไอ้เหี้ย
เป็นว่า7เคสนะครับรายชื่อที่พี่แจ้งเมื่อกี้ทั้งหมดทั้งมวล7คนก่อนหน้านี้ที่พี่ไล่รายชื่อมาสอบถามมาอันนั้นยกหมดเลยนะครับเพราะมีผลกระทบ อันนี้ จากทีมงาน Familie โดยพี่เป็นตัวแทนขอประทานอภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยนะครับถ้าเกิด ทำให้ ฝั่งหนึ่งฝั่งใดรู้สึกเสียอารมณ์หรือไม่สบายใจนี่พี่ขอโทษขอ
ครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่
แทนทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้น่าจะราบรื่นด้วยดีเนาะ ก่อนที่จะให้แยกย้ายกันไปเดี๋ยวขอสกอร์อีกรอบนึงครับเมื่อกี้ตัด7คนตอนแรกออกไปเหลือเท่าไหร่ครับ
14-0 ค่ะ
โอเคเป็น 14-0 นะครับสกอร์ทั้งหมดอันนี้ เป็นการประชุมทั้งหมดทั้งส่วนของสภาทั้งสองเมืองและรวมทั้งพี่และรวมถึง ทีมผู้จัด ทั้งหมดประชุมเป็นเอกฉันท์เป็นไปตามนี้นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะให้ทุกคนแยกย้ายพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ขอทั้งสองแก๊งนะครับ ก่อนจากกันก็ขอโทษขอโพยแล้วก็แยกย้ายพักผ่อนได้เลยขอบคุณมากทุกคนครับ
ขอบคุณครับพี่โน
ขอบคุณครับขอโทษครับ
เป็นดีครับเป็นดี
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับไอ้กระจอกไอ้กระจอกเอากูตอบป่ะ
คืออะไรพี่
ฮะ
พี่ตอนมีบัตร skin เหลือไหมอ่ะ
ไม่มีเลยน้อง
ผมอยากได้ผง skin
ไม่มีว่ะ
ใช่หรอที่มันเป็น skin ในเนี่ยนะพี่
ไว้เว้นมาเที่ยวกันหาด้วยน้องๆเจอกันเจอกัน
ไม่มี
โอเคครับพี่
เรือนพ่อมึงเขาเรียกสีสัน
เรียนพอก็เรียกสีสัน
บอสพี่
เฮ้ยเอาดี
ถ้าผมเป็น ก็หนึ่งในทัวร์พี่
เฮ้ยโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้าน้อง
ขอบคุณมากครับ พี่ต้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตอนฮอนป่ะพี่อะไรมาฮอนป่ะ
ฮัลโหลพี่ฟ้าเกมพี่ฟ้าอุ้มเหม่อบ้างไหม
เป็นไหมล่ะ
ไม่เอ่อเลยเนาะ
ใครฮอนเอ้ยใครเอ่อบ้างวะ
ผมไม่เอ่อนะ
ไม่มีใครเอ่อเลยพี่พวกเราอะ
ไอแดมเอ่อ เอาใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมันต่อเลยนี่หว่า78แม่ง ATK เจอไรลักนี่หว่า ไม่เป็นไรทันอยู่แล้ว
เอ๊ะมานี่
พรุ่งนี้แฟมก็ตกรอบแล้วทุกคน
พี่ตอดครับพี่
คิดมาก
ครับ
ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยมาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมา เซลฟี่ถ่ายรูปเซลฟี่
อาจจะไม่ได้มาอีกแล้วครับที่นี่
ได้ครับ
ติดธุระ
FC ตัวร้อยพี่นะครับพี่
ได้ครับพี่ก็อยากถ่ายกับผู้หญิงด้วยได้ไหมอ่ะ
อันนี้แฟนผมอันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเอาโทษทีน้อง ได้ยังครับ
พวกคอมเมนต์ว่าไอเด่น
ส่งมาให้พี่เลยนะ ทางเฟซอะ
พี่ต๊อดถอดเท้าทีได้ไหมครับพี่ถอดเท้าที
ผู้หญิงถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับสองคน หายยังครับ หรือหายละ
โอเคครับพี่โอเคเอา1 2 3นะ1 2 3ชี้ ขอบคุณครับพี่ต๊อดขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับพี่
ไม่มีกำลังใจครับไม่มีใครคอยให้กำลังใจไงก็เลยแบบไม่มีแรงแข่งครับ
เอาพี่เอา
มาไหวที่อ่ะ
เอาพี่เป็นไรเนี่ยพี่เอาพี่ข้างอะไรพี่ พี่เอา
จบแต่คนไม่จบอ่ะ
อย่าเอ้ย
หา1-1อ่ะเอาปะมีใคร1-1
โหดพี่โหด
จบแล้ว